สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพระเสาร์ย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีกุมกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 5 ธันวาคมของปี 2563 นี้นะคะ ในเวลา 8:42 น.ดาวพระเสาร์นั้นเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และจะอยู่เช่นนี้ไปโดยประมาณ 2 ปีเศษเลยนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมของปี 2566 เลยละค่ะ โดยดาวพระเสาร์นั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์นะคะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า โทษทุกข์ทายเสาค่ะ ดาวพระเสาร์นั้นถือเป็นดาววิตกจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงออกถึงสภาวะของความสุขุมรอบคอบ การย้ำคิดย้ำทำ ความเครียด ความกังวล การคิดเยอะคิดมาก ความทุกข์ หมายถึงความระมัดระวังตัว การประหยัดมัธยัสถ์ ความเจ้าระเบียบ ทำอะไรมักมีหลักมีการ มีเหตุมีผลมาอ้างอิงเสมอค่ะ และยึดหลัก slow but sure นะคะ คือช้าไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ผลลัพธ์ออกมาสมบูรณ์แบบ ทำอะไรนั้นเอาจริงเอาจังค่ะ มีความมานะพยายามสูง แล้วก็มีความอดทนต่อการรอคอยอีกด้วยค่ะ ดาวพระเสาร์นั้นเมื่อเดินโคจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณกันอย่างเต็มที่เลยละค่ะ และแสดงออกในเรื่องของการตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัว แสดงออกในเรื่องของความก้าวหน้ามั่นคง ความสมบูรณ์พูนสุข และแสดงออกในเรื่องของลาภยศสุขสรรเสริญ และความมั่งคั่งร่ำรวยอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ เราย้อนกลับไปในช่วงประมาณสัก3 ปีที่ผ่านมานะคะ ดาวพระเสาร์นั้นเดินโคจรอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาของชาวราศีกุมค่ะ ซึ่งลาภะนั้นก็หมายถึงผลประโยชน์ รายได้ โชคลาภ เงินทอง และสิ่งตอบแทน ในตำแหน่งนี้นะคะ ถือเป็นตำแหน่งที่ให้คุณของดาวพระเสาร์ค่ะ ดังตำราโหราศาสตร์นั้นกล่าวเอาไว้ว่า เสาร์เป็น 11 ลาภคืนคง รณรงค์ก็มีชัย ชาวราศีกุมส่วนใหญ่นั้น ที่ไม่มีดาวตั้งรับเสียกับดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ก็จะได้รับโอกาสดีๆจากดาวพระเสาร์มาตลอดในช่วงระยะเวลาโดยประมาณ 3 ปีเลยละค่ะ หลายท่านก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ปรับเงินเดือน หลายท่านก็สอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อในยังต่างประเทศ หลายท่านก็ได้ประกวดประขันกันจนได้รับรางวัล ได้เกียรติยศได้ชื่อเสียง ที่ทำธุรกิจการค้านะคะก็ถือว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีถือว่าซื้อง่ายขายคล่องหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะหลายท่านก็ได้จังหวะในการซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถนะคะหลายท่านที่ไม่มีคู่ก็ได้คู่ครองค่ะได้มีโอกาสลั่นระฆังวิวากันไปในช่วงที่ผ่านมาหลายท่านก็ตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นอย่างดีนะคะก็จะมีสะดุดติดขัดอยู่บ้างค่ะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคมของปี 2563 ที่ผ่านมานี้แหละค่ะ และหลังจากเดือนกรกฎาคมของปี 2563 ที่ผ่านมา ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นโดยส่วนใหญ่นะคะก็ได้รับองคุณจากดาวพระเสาร์กันทั่วหน้าค่ะ ยกเว้นสำหรับท่านที่มีดาวตั้งรับเสียในพื้นชะตากำเนิดนะคะกับดาวพระเสาร์ค่ะก็เรียกได้ว่าอาจจะรับองคุณกับดาวพระเสาร์ในช่วงที่ผ่านมาได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักค่ะ และตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมของปี 2563 นี้ไปโดยประมาณ 2 ปีเศษนะคะดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเดินโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนวินาศ ซึ่งเรือนวินาศนั้นในทางโหรหมายถึงความเสียหายความผิดพลาดการล้มละลายการถูกทรยศหักหลังศัตรูลับๆความอึดอัดใจการสุรุ่ยสุร่าย การแก้ปัญหา ความลับที่ไม่อาจเปิดเผยการพลิกแพลงและการต่างประเทศเป็นต้นค่ะ ซึ่งดาวพระเสาร์ที่เดินจรในตำแหน่งนี้นะคะ ในทางโหรถือว่าเป็นจุดมุมอับกับดวงชะตาค่ะ ชาวราศีกุมนั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือจากเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือจากผู้ที่มีอำนาจเท่าที่ควรค่ะ ท่านจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักนะคะ ท่านจะคิดจะหยิบจับทำอะไรมักเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดความเสียหายได้โดยง่ายค่ะ ขอให้ชาวราศีกุมนั้นมีสติระมัดระวังรอบคอบอย่าทำอะไรด้วยความประมาทนะคะและอย่าผลีผลามทำอะไรรวดเร็วเกินไปขอให้คิดอ่านให้รอบคอบให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกล่อลวงท่านอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงผิดเชื่อใครง่ายๆนะคะเพราะเชื่อใครง่ายอาจเกิดเป็นความเสียหายได้ค่ะ แต่ดาวพระเสาร์ที่อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีนี้นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะโดยตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงความเติบโตความเจริญก้าวหน้าก็จะเป็นตัวช่วยประคับประคองดวงชะตาของชาวราศีกุม ให้ในช่วงที่จะเป็นไป2 ปีเศษๆนี้นะคะให้ชีวิตของท่านนั้นค่อยๆมีการพัฒนาในมุมที่ดีขึ้นและสำหรับบางท่านที่มีดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดที่เป็นมิตรกับดาวพระเสาร์นะคะอาจเป็นไปได้เลยค่ะว่าท่านจะประสบความสำเร็จอย่างพลิกผันเลยละค่ะ เรียกว่าพลิกผันจนเกินความคาดหมายก็เป็นไปได้ค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานกันบ้างนะคะทางด้านการงานค่ะถือเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมนั้นจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตนเป็นหลักค่ะ เพราะท่านจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากคนที่อยู่รอบตัวหรือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากเจ้านายเท่าใดนัก อีกทั้งท่านนั้นยังมีโอกาสที่จะเกิดปัญหากับผู้คนที่อยู่รอบตัวหรือว่าจากเจ้านายของท่านอีกด้วยก็ขอให้ท่านมีความอดทนอดกลั้นมีความโอนอ่อนผ่อนปรนให้มากๆท่านควรทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมนะคะก็จะช่วยระงับเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะไม่ให้ปัญหาเล็กๆหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอันเป็นข้อขัดแย้งนั้นลุกลามใหญ่โตค่ะ ท่านควรจะใช้สติและหลักการรวมถึงเหตุผลนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นท่านก็จะพลิกแพลงและแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะที่มีดาวตั้งรับที่เป็นมิตรกับดาวพระเสาร์ในพื้นดวงชะตากำเนิดอาจเป็นไปได้ค่ะว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากคนใกล้ชิดค่ะสำหรับบางท่านอาจหมายถึงโปรเจกต์และโครงการบางอย่างที่ท่านมีส่วนเข้าไปร่วมทำและต้องเก็บไว้เป็นความลับโดยที่ไม่อาจจะสามารถเปิดเผยให้ใครได้รับรู้ได้ค่ะ หรือสำหรับบางท่านนะคะอาจหมายถึงการไปเป็นเบื้องหลังหรือว่าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรหรือว่าให้กับกลุ่มคนบางกลุ่มค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์รายได้และค่าตอบแทนที่ดีงามเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะถือเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นต้องลุ้นยอดขายกันแบบวันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์หรือว่าเดือนต่อเดือนกันเลยล่ะค่ะเรียกว่าการค้าของท่านนั้นจะมีคู่แข่งขันเยอะนะคะทำให้ท่านนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ค่ะก็ท่านไม่ควรรอคอยนะคะบางทีถ้ามีคู่แข่งขันเยอะๆเนี่ยบางทีจะเอาแค่ราคาไปลดแข่งขันกันอย่างเดียวนั้น ถ้าทำในระยะสั้นๆเนี่ยไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าทำในระยะยาวอาจทำให้กำไรของท่านหดหายนะคะท่านก็ควรดูแลปรับปรุงแล้วก็พลิกแพลงหากลยุทธ์ใหม่ๆเอาไปดึงดูดความสนใจของลูกค้านะคะแล้วก็สร้างความน่าสนใจให้กับสินค้าและบริการของท่านอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็เรียกว่ามีการแข่งขันเยอะแต่ถ้ามีการปรับปรุงมีการพลิกแพลงแก้ไข ให้สินค้าของท่านยังคงมีความน่าสนใจก็ อาจจะทำให้ท่านนั้นพลิกสถานการณ์จากดูที่ว่ามันจะเป็นปัญหากลายมาเป็นขายดิบขายดีไปเลยละค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะมีแนวโน้มว่าธุรกิจของท่านนั้นจะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะเรียกว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเกินความคาดหมายอีกด้วยในช่วงนี้ก็การค้าขายออนไลน์ก็กำลังรุ่งเรืองนะคะถือว่าเป็นยุคที่การค้าขายออนไลน์นั้นปังมากที่สุดเลยนั้นในเรื่องของการนำเข้าส่งออกอย่างเช่นอาจจะนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในประเทศเราหรือว่านำสินค้าจากประเทศไทยนี่แหละค่ะส่งออกไปขายยังต่างประเทศอันนี้ถ้าคนราศีกุมทำนะคะถือว่าเป็นช่วงที่ปังของท่านเลยละค่ะเรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงินค่ะท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะคะซึ่งอาจเกิดจากการใช้จ่ายโดยไม่ระมัดระวังตัวของท่านเองนั่นแหละแล้วก็ขอให้ท่านนั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีค่ะท่านมีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ซึ่งการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่นี้อาจหมายถึงการที่ท่านไปซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ค่ะเช่นอาจจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อทรัพย์สินเข้าบ้านหรือว่าเข้ากิจการร้านค้าของท่านก็เป็นไปได้ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะคะขอให้ท่านพิจารณาให้รอบคอบค่ะเพราะว่าถ้าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยอาจทำให้ท่านเกิดเป็นสภาวะขาดสภาพคล่องหรือว่าเกิดการตึงตัวในเรื่องของเงินเงินทองทองขึ้นมาได้นะคะ และสำหรับท่านที่มีดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดที่เป็นมิตรกับดาวพระเสาร์นะคะอาจหมายถึงว่าท่านนั้นมีโอกาสได้เงินแบบลับๆค่ะ เรียกว่าเงินแบบลับๆนะคะเช่นเงินใต้โต๊ะเงินตามน้ำเงินสีเทาๆหรือเงินที่ได้จากการพลิกแพลงหรือเงินประเภทเบี้ยบ้ายรายทางอื่นๆเงินลักษณะแบบนี้ท่านไม่สามารถเปิดเผยกับใครได้ค่ะแต่เป็นเงินที่ได้แบบ เป็นก้อนหรือเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะก็สำหรับบางท่านที่มีดาวตั้งรับที่เป็นมิตรกับดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดนะคะก็จะได้เงิน ในลักษณะแบบนี้แบบปังๆได้เช่นกันค่ะ และท่านมีเกณฑ์ถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินอีกด้วยนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินทองนะคะหรือว่าอย่าไปช่วยเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครโดยที่ไม่พิจารณาให้รอบคอบเอาเรียกว่าถ้าใครมายืมเงินปฏิเสธไปดีกว่าค่ะหรือว่าใครมาขอให้ท่านช่วยเซ็นค้ำประกันให้ท่านปฏิเสธไปก่อนจะดีกว่าค่ะมิฉะนั้นนะคะท่านอาจจะเดือดร้อนในภายหลังได้ค่ะและสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคหรือว่าชอบเล่นการพนันขันต่อนะคะ การเสี่ยงโชคหรือว่าการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆเนี่ยอย่าไปทุ่มเทมากจนเกินไปนะคะเพราะท่านอาจจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะในช่วงจังหวะดังกล่าวนี้ ในเรื่องของความรักบ้างค่ะด้านความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะถือว่าท่านไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของรักๆใคร่ๆนักนะคะท่านควรใช้ชีวิตโสดไปก่อนค่ะในช่วงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆในเรื่องคู่สำหรับชาวราศีกุมนะคะ และถ้าเจอก็มักจะเจอแบบผิดฝาผิดตัวค่ะที่อยากได้ เรียกว่าอยากจะได้คนรักคู่ครองเอาไว้เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยแต่กลับกลายเป็นว่าตัวท่านเองนั่นแหละ เขาจะมาขอพึ่งมาขออาศัยท่านนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้ท่านกลายเป็นมีภาระเพิ่มขึ้นก็เป็นได้และสำหรับคนมีคู่ค่ะขอให้ท่านหมั่นดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคนรักและคู่ครองของท่านระหว่างตัวท่านเนี่ยขอให้เอาใจใส่ความรู้สึกกันให้ดีค่ะ ท่านมีเกณฑ์เบื่อหน่ายต่อกันนะคะและสำหรับบางคู่เนี่ยอาจมีเกณฑ์เกิดปัญหาลิ้นกับฟันพูดอะไรก็ผิดหูทำอะไรก็ผิดตา สำหรับบางคู่อาจจะมีเกณฑ์พลัดพรากห่างไกลกันแบบชั่วคราวค่ะอันเนื่องมาจากกิจกรรมการงานหรือว่าเหตุจำเป็นบางอย่างก็เป็นได้นะคะ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีกุมรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่ารู้สึกหมั่นไส้คนรักคู่ครองของตัวเองขึ้นมาเนี่ยก็ให้หลับตานึกถึงสัปดาห์แรกที่ท่านใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะอารมณ์ฟินๆแบบนั้นละค่ะมันจะช่วยทำให้ความรู้สึกของท่านที่เบื่อหน่ายอยู่นั้นน่ะดีขึ้นมาได้เองค่ะ อีกทั้งดาวพระเสาร์นะคะเดินจรเป็น12กับดวงชะตาค่ะในเรือนวินาศนี้นะคะถือเป็นเรือนที่12กับดวงชะตาท่านหลวงวิสารดรุณกรนั้นท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพระเสาร์เป็น12ทุกมิวายทรัพย์สูญหายจะจากไกลลูกเมียและข้าไทยบ่มิได้พึ่งอาศัย ความหมายจากบทกลอนก็หมายถึงความทุกข์ใจในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเกิดการพลัดพรากห่างไกลจากบุคคลอันเป็นที่รักนั่นเองค่ะ จึง เป็นที่มาว่าในเรื่องของเงินทองนั้นส่วนที่ได้มาเนี่ยชาวราศีมังกรก็ต้องดูแลให้ดีนะคะบริหารให้ดีแล้วในเรื่องของการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงจนเกินไปหรือว่าเรื่องการพนันขันต่ออาจารย์กบถึงเตือนไว้ให้ว่าอย่าไปทุ่มเทกับมันมากจนเกินไปเพราะมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะหรือในเรื่องของรักๆใคร่ๆนะคะบางทีสำหรับคนโสดเนี่ยใครเข้ามาจีบก็ดูตาม้าตาเรือให้ดีนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นที่พึ่งให้กับเราแต่กลายเป็นว่า เขาเนี่ยแหละจะมาขอพึ่งท่านทำให้ท่านนั้นต้องมีภาระเพิ่มเติมมากขึ้นอีกด้วยละค่ะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างนะคะถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมนั้น จะมีโอกาสเสื่อมโทรมสุขภาพกายใจค่ะ และสำหรับบางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะอย่างไม่ทราบเหตุผลหรืออาจจะหมายถึงท่านถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพก็ทำให้รู้สึกอึดอัดบีบคั้นหรือว่าสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อค่ะ หรืออาจจะหมายถึงสุขภาพอ่อนแอลงต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอยู่บ่อยๆก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นวางแผนในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เช่นอาจจะตรวจสุขภาพประจำปีค่ะหรือว่าทำประกันชีวิตเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะเวลาป่วยไข้อะไรจะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินทองค่ะหรือว่าวางแผนในเรื่องของการกินการพักผ่อนนอนหลับและการออกกำลังกายเป็นต้นค่ะ การทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะมันอาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะเนื่องมาจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ หากพื้นชะตากำเนิดของท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับดาวพระเสาร์นะคะก็จะทำให้อิทธิพลโทษทุกข์ของดาวพระเสาร์นั้นแสดงผลกับท่านค่ะ และหากในดวงชะตากำเนิดของท่านมีดาวตั้งรับที่เป็นมิตรกับดาวพระเสาร์นะคะดวงชะตาของท่านก็จะดีเจริญก้าวหน้าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอย่างแน่นอนละค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าดาวพระเสาร์นั้นเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาจากโหรส่วนตัวของท่านเพิ่มเติมนะคะหรือว่าติดต่อตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบได้ค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านกล่าวเอาไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นหมายถึงบุญที่เราทำนะคะจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะบุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเรานั้นให้ดวงเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนาล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นค่ะ โดยอาจารย์กบเองก็ขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตาเพื่อแก้เคล็ดดาวพระเสาร์เดินจรในจุดมุมอับของดวงชะตาของชาวราศีกุมสักนิดนึงนะคะครูบาอาจารย์ท่านให้ทำบุญแก้เคล็ดกับเมรุเผาศพค่ะผ้าห่อศพโลงศพหรือว่าร่วมทำบุญกับศพไร้ญาติก็ได้ค่ะซึ่งในประเด็นนี้นะคะถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ความเชื่อส่วนบุคคลที่มีการบอกต่อกันมาและปฏิบัติกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำซ้ำๆกันเป็นเวลานานค่ะว่ากันว่าจะมีความเข้มขลังมากๆเลยนะคะชาวราศีกุมก็ลองนำไปทดลองดูนะคะและเมื่อทำแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ชีวิตของท่านนั้นพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนั้นโชคดีมีความสุขนะคะทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆได้เงินกันมากๆหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะขอให้ท่านมีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆรวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อาจารย์กบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะจะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยอาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะสวัสดีค่ะ